มื้อเย็น ลาบหมู สูตรบรบือ มาดูวิธีการปรุงครับทุกคน มะนาวครับใส่ไปก่อน ใส่มะนาวไปก่อนครับผม สูตรบรบือ แซ่บของแท้ ใส่มะนาวลงไปก่อนขออนุญาตใช้มือนะครับ มะนาวลงไป น้ำปลาลงไปครับผม
มือถือข่าว
ปลาลงไป
ใครจะเฮ็ดมาทำไม
นัวนะครับผม
ฮะ
นัว
มาทูซื้อเฮ็ดมาทำอะไร
ลงไป
มารีวิวอาหาร
ข้าวคั่ว
ตัวนี้เอาคนเดียวก็ดู ยกไปหนึ่งไปกินที่ห้อง
ไปเป็นข้าวคั่วนะครับผมข้าวคั่วลงไปครับผม นี่ ต่อไปก็เป็น พริกป่นหรือพริกผงครับผมใส่ลงไปครับ นี่ สูตรบรบือสารคาม คนให้เข้ากันครับผม
น้ำมินกินที่ไหนก่อน
ปลาหน่อยนึงครับ
อันกินก็ไม่ได้กินได้มากหรอกเฮ็ดยัง
เออตัวจะหาหมู
โอ้ย
ตัวจะรอรับยาย แล้วไปพักให้ป่า
ใส่พริกนะครับ ผัก หอมแดง ต้นหอมครับผมพริกโดดใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับทุกคน แล้วก็มีใบมะกรูดหน่อยนึง โอ้สีสันน่ากินน่าทานมากครับผม เมนูมื้อเย็น ผลไปปล่อยครับผม นี่ทุกคนเรียบร้อยครับง่ายๆแซ่บๆด้วยกันครับผมแก้ว